ฤดูการจับใบดำใบแดงเข้าคัดเลือกทหารก็มาถึงนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าใครที่ได้ใบแดงก็ต้องไปรับราชการทหารไปเป็นพลทหารใครที่ได้ใบดำก็รอดไปนะครับหรือว่าจะสมัครก็ได้ นี่ครับคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าหลายคนบอกโอ้โหเห็นแล้วก็ เศร้าแทนนะครับเศร้าแทนจริงๆนะครับ มีการเผยแพร่คลิปเมื่อสักครู่นี้ใน TikTok นะครับเป็นการคัดเลือกทหารเกณฑ์ในพื้นที่ของอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้แน่นอนว่าล้มพับแบบนั้นคือจับได้ใบแดง ก็ร้องไห้ทรุดเป็นลม จนเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเข้ามาพยุงในทันทีนะครับซึ่งคลิปเจ้าของคลิปเนี่ยนะครับเขาโพสต์คลิปลงไปปรากฏว่าเจ้าตัวเข้ามาเห็นคลิปเพราะมันกลายเป็นไวรัลใน TikTok คนเข้าไปดูเป็นล้าน เขาบอกว่าเขาเนี่ยคือคนในคลิป สาเหตุที่ตนเองเป็นลมเนี่ยเพราะว่าต้องไปทำสัญญาพนักงานราชการ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขโอ้โหนี่และการสอบทุกอย่างเนี่ยต้องยกเลิกทั้งหมดเลยเพราะว่าจับได้ใบแดงก็ต้องไปเป็นทหารก่อน มีคนเข้ามาแนะนำนะครับบอกว่าให้สอบแล้วได้สัญญาจ้างของพนักงานราชการมาแล้วค่อยใช้สิทธิ์การลาของพนักงานราชการที่ขอไปรับราชการทหารพอพ้นทหารก็กลับมาทำงานได้นะ เจ้าตัวก็บอกว่าสอบมาแล้วรอทำสัญญาจ้างแต่ที่ทำงานเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีเอกสารทหารเกณฑ์ถึงจะทำได้ไม่งั้นต้องให้คนที่สำรองที่หนึ่งหรือสองมาแทนเลยโอ้โหนี่ เศร้ามากหลายคนก็สนับสนุนเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะครับเพราะว่าเนี่ยมันค่อนข้างจะเสียโอกาสในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือการทำงานไปก็แล้วแต่มุมมองนะครับลองไปดูคลิปตอนจบครับ